นะกลุ่มศรีสะเกษ Breeder ผู้ประกอบการ และเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษที่ได้กรุณาเป็นเกียรติ มาเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมโคเนื้อศรีสะเกษครั้งที่ 4 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีศรีสะเกษ Cattle Show 2025 ในครั้งนี้ จังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อมากกว่า 100,000 ครัวเรือน มีโคเนื้ออยู่ประมาณ 500,000 ตัว ซึ่งเป็นอันดับ 5 ของประเทศนะครับ เรียงลำดับจากจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี และนครราชสีมาตามลำดับ อาชีพเลี้ยงโคเนื้อในจังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นเงินออมของเกษตรกร เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่ง จังหวัดศรีสะเกษมีแผนงานพัฒนาขับเคลื่อน เรื่องโคเนื้อมาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่นะครับ มีสหกรณ์โคเนื้อหนึ่งแห่งนะครับ แล้วก็มีกลุ่มเครือข่ายโคเนื้อคุณภาพสูง เชื่อมโยงกับตลาด ตลอดจนมีกลุ่ม breeder ที่พยายามส่งเสริมและพัฒนา ฐานพ่อแม่พันธุ์ ในพื้นที่ เหล่านี้ให้เป็นร่วมกับการทำงานอย่างมีระบบนะครับ ด้วยการขับเคลื่อนหลักๆ จากจังหวัดศรีสะเกษภาคปศุสัตว์ ภาคเอกชน ตั้งแต่กระบวนการผลิตโคเนื้อคุณภาพ ไปจนถึงประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้เรื่องคุณภาพ ในงานมหกรรมโคเนื้อจังหวัดศรีสะเกษ ที่จังหวัดศรีสะเกษจะจัดขึ้นในห้วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นลำดับต่อไป งานมหกรรมโคเนื้อจังหวัดศรีสะเกษ ครั้งที่ 4 ศรีสะเกษ Cattle Show 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในครั้งที่ 4 นี้ มีขึ้นในระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 รวม 3 วัน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการประกวดโคเนื้อลูกผสม โคพันธุ์บีฟมาสเตอร์ โคพันธุ์ชาโลเล่ ชิงถ้วย เกียรติยศ และพันธุ์โคบราห์มันเพศผู้ โคพันธุ์บราห์มัน สีเทาเพศเมีย โคพันธุ์บราห์มันสีแดงเพศผู้ และโคบราห์มันสีแดงเพศเมีย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม